กันนะครับ A ก็คืออัตราเร่งนะครับหน่วยเมตรต่อวินาทียกกำลังสอง t ก็คือเวลานะครับ ก็มีอยู่ 5 ตัวนะครับ ถ้าเรามาเขียนรวมกันนะครับแล้วก็อ่านได้ว่าเป็นสวดนะครับนั่นเองคือ 5 ตัวแปรนะครับ เรามาดูนะครับฝึกวิเคราะห์โจทย์นะครับ ใน สูตร 5 สูตรที่เราท่องนี้เรานั้นจะนำมาใช้ได้อย่างไรนะครับ มาดูข้อที่ 1 ครับรถยนต์เคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็ว 2 เมตรต่อวินาที เวลาผ่านไป 5 วินาที อัตราเร็ว เปลี่ยนเป็น 12 เมตรต่อวินาที รถยนต์เคลื่อนที่ ด้วยอัตราเร่งเท่าใด อันดับแรกให้เรา นะครับ นะฮะดูรูปนะครับวาดรูปนะครับเคลื่อนที่ไปนะครับ ตอนเริ่มต้นนะครับก็คือ u นั่นเองนะครับ นี่ก็คือ u นะฮะ พอสุดท้ายก็คือ v นะครับ การเคลื่อนที่ด้วย อัตราเร่งคงที่นะครับ ก็จะมี อัตราเร็วที่เปลี่ยนไปนะครับ มี u มี v นะครับ ใช้เวลาไปผ่านไป t นะครับ ให้เรามาวิเคราะห์นะครับว่า เรารู้อะไรบ้าง รถยนต์เคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วต้นนะครับ 2 เมตรต่อวินาทีนะครับ และก็นะฮะ เป็นเวลา 5 วินาทีก็แสดงว่า t เท่ากับ 5 s 5 วินาทีนะครับ แล้วเปลี่ยนไปก็คือสุดท้ายก็คือ v สุดท้ายนะครับ เท่ากับ 12 ถามหาอัตราเร่งก็คือถามหา a นะฮะดูสิครับว่าสูตรใน คำถาม นักเรียนจะเลือกใช้สูตรใดครับใครจะตอบแจ้งชื่อก่อน สูตร 5 สูตรนะฮะ ด้านซ้ายมือที่เราท่องไป ใช้สูตรไหนครับ ใช้สูตรไหนครับ
สูตร v เท่ากับ u บวก at ไหมคะคุณครู
V เท่ากับ U A T นะครับ มี V ไหมมี
ค่ะ
U มีนะครับ มี A มี T สูตรนี้ใช้ได้ครับนี่ มีครบทั้ง 5 ตัวนะครับ คนที่ตอบก็คือใครครับ
หทัยชนกค่ะ
ไทยชนก เข้ามานานยังครับโอเค เช็คชื่อด้วย โอเคนะครับคือสูตรที่ 1 นั่นเองนะครับ 5 สูตร สูตรไหนบ้างที่มี U มี T มี V มี A ครับ ก็คือ <coughs> สูตรที่ 1 นั่นเองนะครับ สูตรที่ 1 นั่นเองก็คือ V เท่ากับ U บวก AT นะครับ คือสูตรนี้นะครับ หรือ เขียนเป็นรูปแบบที่หา a ก็คือ a เท่ากับ v ลบ u ส่วน t สองสูตรนี้คือสูตรเดียวกันนะครับ คือสูตรเดียวกัน เดิม t ก็คือสูตร a เท่ากับ v ลบ u ก็คือสูตรหาอัตราเร่งนั่นเองนะครับ เรามาแปลงเป็น v เท่ากับ u บวก at ได้นะครับ เราเขียนเป็นรูปแบบไหน ก็คือสูตรเดียวกันนั่นเองนะครับสองสูตรนี้นะครับ <coughs> นี่ก็คือการวิเคราะห์การใช้สูตรนะครับ สูตรที่1นะครับมาดูข้อที่2นะครับว่าเราจะวิเคราะห์ได้อย่างไรและใช้ ข้อที่2นะครับ มาวิเคราะห์นะครับว่า เรารู้อะไรบ้างนะครับ ใครตอบได้บ้างว่ารู้อะไรบ้างครับ มาวิเคราะห์ช่วยกันว่าเรารู้อะไรบ้างนะครับ ดูตัวอย่างข้อที่1แล้วนะครับ วันนี้เรามาฝึกวิเคราะห์ดูนะครับ ว่าเรารู้อะไรบ้าง ใครจะตอบบ้างครับว่ารู้อะไรบ้าง ตอบทีละตัวก็ได้นะ
อัตราเร่งค่ะ
อัตราเร่งเท่ากับเท่าไหร่ครับ
เท่ากับ10เมตรต่อวินาทียกกำลังสองค่ะ
สัญลักษณ์ก็คือ
A ค่ะ
โอเค ชื่ออะไรครับ
หทัยชนกค่ะ
หทัยชนกสองครั้งครบแล้วนะครับ เหลือตัวไหนอีกครับ
นาทีหรือเปล่าอาจารย์เวลา
ทีเวลาเท่ากับเท่าไหร่ครับ
5
5 5อะไร
5S
5s 5 วินาทีนะครับ ชื่ออะไรครับ
ศิริญญาค่ะ
สิริญญาเลขที่
3
โอเคครับ สิริญญา อ้าว รู้อะไรอีกครับ รู้อะไร
อัตราเร็วต้นค่ะ
เท่าไหร่ครับ
2 เมตรต่อวินาทีค่ะ
อัตราเร็วต้น2เมตรต่อวินาทีไม่ถูกครับข้อที่2นะฮะข้อที่2แล้วครับ ไม่ถูกอัตราเร็วต้นมีแต่เท่าไหร่ครับ มันมีคำคำหนึ่งที่บอกว่ามันเท่าไหร่ เริ่มต้นจากอะไร ฮะ มีใครตอบได้บ้าง
โทษครับอาจารย์เข้าเลท5 นาที
ครับผม นนทรใช่ไหมครับเพิ่งมาเนาะนนทรจะตอบเหรอ
ครับ ข้อไหนนะครับอาจารย์
ข้อ2 5เรารู้อะไรบ้างครับตอนนี้เพื่อนตอบแล้วว่ารู้
อ่ะ
a เท่ากับ10นะครับ t เท่ากับ5และอีกหนึ่งตัวที่เราทราบได้จากโจทย์ ใครตอบได้บ้าง ตอบได้ไหม
ระยะทางเหรอครับอาจารย์
ระยะทาง ไม่ใช่ครับเรายังไม่รู้นะครับระยะทาง
อัตราเร็วต้นเท่ากับศูนย์นะคะ
ใครตอบครับ
สุการดาค่ะ
สุกัญญาตอบเท่ากับ0ถูกต้องนะครับทำไมถึงต้องเท่ากับ0รู้ไหมครับ
เพราะว่ามันหยุดนิ่งค่ะ
เห็นว่าตอนเริ่มต้นนะครับหยุดนิ่งแสดงว่าอัตราเร็วมันไม่มีหรือเป็นศูนย์นั่นเองนะครับนี่อันนี้ทำให้เราทราบได้ว่า ค่าอัตราเร็วต้นเท่าไหร่นะครับถ้ามีคำว่าหยุดนะครับ ถ้า ไปแล้วจอดนะครับสุดท้าย v ก็เป็นศูนย์นะครับมาคำว่าหยุดนิ่งหมายถึงอัตราเร็วตอนนั้นเป็นศูนย์นั่นเองนะครับ เราถามหาเลยครับ <coughs> ถามหาระยะทางใช่ไหมครับ เพราะนั้นเราก็มาวิเคราะห์นะครับ
ใช้สูตรไหน ลูกบอล ถูกเตะจากหยุดนิ่ง คำว่าหยุดนิ่งรู้เลยครับ รู้ว่าตอนเริ่มต้นใช่ไหมครับรู้ u นะฮะ รู้ u นะครับ เท่ากับ0อัตราเร่งนะรู้ a นะฮะ รู้ a เวลาผ่านไปฮะ t นั่นเองนะครับ ลูกบอลเคลื่อนที่เป็นระยะทางเท่าไหร่หา s นะครับเราก็วาดรูปมาวิเคราะห์นะครับรู้ u เท่ากับ0รู้ a เท่ากับ10นะครับ t เท่ากับ5นะครับ s เท่ากับ เท่าใดระยะทางนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นดูครับสูตรไหนที่เราจะใช้ได้ครับ มีทั้ง u มีทั้ง a มีทั้ง
ข้อ2ลองวิเคราะห์ดูสิครับถ้าเรารู้ u แล้วรู้ a แล้วนะครับรู้ t หา s นะครับสูตรไหนที่มีครบทั้ง5ตัวนี้ครับ ใช้สูตรไหนดีครับ ลอง
V เท่ากับ U บวก AT หรือเปล่าครับอาจารย์
v เท่ากับ u บวก at ในนี้ไม่มี v นะแสดงว่าใช้ไม่ได้นะครับ
ไม่มี V
สูตรที่มี u มี a มี t มี s นะครับสูตรไหนดีครับ
เอสเท่ากับ
S เท่ากับ
แจ้งชื่อก่อนนะครับใครจะตอบ ใครจะตอบแจ้งชื่อก่อน มันจะได้ไม่ครูจะได้เช็คดูนะครับว่าให้ตอบไหมครับ
สราวุธครับ
อ้าวสราวุธตอบครับ
S เท่ากับ ut บวก1/2คูณ t a t ยกกำลังสองครับ
คือสูตรที่เท่าไหร่ครับ
สูตรที่สามครับ
ถูกต้องนะครับS เท่ากับ ut บวก1 2 at กำลังสองนะครับมี s ด้วยมี u มี t มี a นะครับเพราะฉะนั้นนะครับสูตรนี้ใช้ได้ครับ ถูกต้องนะครับ
T แล้วก็มีทั้ง S นะครับ สูตรไหนครับ ก็คือสูตรที่ 3 นั่นเองนะครับ S เท่ากับ ut บวก1ส่วน2 at ยกกำลัง2นะครับ ถึงจะใช้ได้นะครับ ต่อไปในข้อที่ 3 นะครับ ลองมาวิเคราะห์ดูนะครับ รู้อะไรบ้าง อ่ะตอบครับอ้าว รู้อะไรบ้างครับ คนละอย่างก็ได้เนี่ยอ้าวใคร
อัตราเร็วครับอาจารย์
ใครตอบครับ แจ้งชื่อก่อนเนาะ
ธนาธรปานคเชนครับ
นะอัตราเร็วเท่าไหร่ครับ
5 เมตรต่อวินาทีครับ
ให้เขียนว่า A ใช่ไหมครับ ให้บอกเป็นสัญลักษณ์เท่าไหร่
ใช่ครับ
A เท่ากับอะไรนะ
A เท่ากับ5เมตรต่อวินาทีครับ
โอเคครับ เพราะว่าเราจะเรียกใช้เป็นสัญลักษณ์นะครับอ้าวใครจะตอบอีกครับ
จิรยุทธครับ
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะเมื่อกี้นี่ธนาธรตอบ A เท่ากับ5เมตรไม่ถูกนะครับ A เท่ากับเท่าไหร่ครับ
A เท่ากับ5เมตรต่อวินาทีครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่า
เอเท่ากับ10เมตร
เดี๋ยวให้ธนาธรตอบใหม่ก่อนนะครับ
ต่อวินาทียกกำลังสอง
A เท่ากับเท่าไหร่นะ
A เท่ากับ10เมตรต่อวินาทีกำลังสอง
โอเคครับ A เท่ากับ10 เมตรนะครับ
ครับ
ถูกต้อง
ลงค่าขอโทษครับ
เมื่อกี้นี่ฟังผิดเนาะ อ้าวใครจะตอบอีกครับ แจ้งชื่อก่อน
ศิริญญาค่ะ
ศิริยาตอบว่า
S 10เมตรต่อวินาทีค่ะ
S เท่ากับ10เมตรถูกต้องครับ
เอ้ยไม่ใช่ 10เมตรเฉย
10 เมตรนะครับ ถูกต้องนะครับ สิริญญา จะได้ทราบว่าใคร สิริญญาตอบ2ครั้งนะครับนะพอแล้วจะได้ให้เพื่อนตอบบ้างนะครับ อ้าวเหลืออีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัวครับ ตอนนี้เพื่อนบอกว่า A เท่ากับ10 เมตรแล้วครับ S เท่ากับ10เหลืออีกหนึ่งตัวครับ อีกหนึ่งตัวครับ อีกหนึ่งตัวครับ ใครยังไม่ตอบบ้าง ถ้าไม่ตอบมันจะไม่มีคะแนนนะครับจะได้เช็คไม่ได้ว่าใครที่ ถ้าเราเข้าใจนะครับ ตอบได้เลยนะครับ ผิดก็ไม่เป็นไรนะ และอีกหนึ่งตัวครับ นี่เขาก็บอกชัดเจนเลยนะครับนั่น คืออะไรครับ อีกหนึ่งตัวครับ
U หรือเปล่าครับ
แจ้งชื่อก่อนครับ ชื่ออะไร
วรเชษฐ์ครับ
วรเชษฐ์ตอบว่า
U เท่ากับ5เมตรต่อวินาทีครับ
ถูกต้องนะครับง่ายๆ u ก็คืออัตราเร็วเริ่มต้นนั่นเองนะครับเห็นบ่เคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วนะครับ วรเชษฐ์นะครับถูกต้องนะครับ ถามหาอะไรครับ โจทย์ถามหาอะไรข้อนี้ใครจะตอบ ถามหาอะไร ข้อนี้โจทย์ถามหาอะไรครับ
อัตราเร็วปลายหรือเปล่าครับอาจารย์
อัตราเร็วปลายถูกต้องครับ ถูกต้องนนทรใช่ไหม
ครับ
ครับ
รถยนต์เคลื่อนที่ด้วยอัตรา เร็ว อันนี้เป็น U หรือ V ครับ เขียนตอนเริ่มต้นนะครับก็คือ U นะครับ อัตราเร่ง A นะฮะ ได้ทาง S นะฮะ หา V ใช่ไหมฮะ สูตรนะฮะ ที่มี วิเคราะห์ดูนะครับ รู้ U เท่ากับ5รู้ A เท่ากับ10รู้ S เท่ากับ10 เมตรหา V
เราวิเคราะห์นะครับเรารู้ U นะครับ รู้ A รู้ S หา V สูตรไหนครับที่มีครบทั้ง5ตัวนี้ครับ
ที่หนึ่งครับ
สูตรที่ห้าค่ะ
ใครตอบครับแจ้งชื่อ
วรกูล
วรกูลตอบว่าสูตรที่
ห้า
สูตร5คือ
v ยกกำลังสองเท่ากับ u ยกกำลังสองบวก2 as
เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับวรกูลนะครับเลขที่
ห้าค่ะ
โอเคนะครับ ถูกต้องนะครับ
สูตรที่มีองค์ประกอบครบนะครับที่จะหาคำตอบของเราได้ก็คือสูตรอะไรฮะ สูตรที่5นั่นเองนะครับ v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก 2as นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะไปดูข้อที่4เรามาวิเคราะห์ดีครับรู้อะไรบ้าง อัตราเร็วอันนี้คือ
ใครอยากได้คะแนนนะครับวิเคราะห์นะครับทีละตัวครับแจ้งชื่อแล้ววิเคราะห์
ภูวิสาค่ะ
ภูวิสาตอบว่า
U คือ3 เมตรต่อวินาทีค่ะ
ถูกต้องครับรู้อยู่แล้วหนึ่งคนอ้าวใครจะตอบอีกครับ
วรเชษฐ์ครับ
วรเชษฐ์ตอบว่า
ทีเท่ากับ4 วินาทีครับ
โอเคถูกต้องครับวรเชษฐ์ครบ2แล้วนะครับ ใครจะตอบอีกครับ
สุการดาค่ะ
สุขนาตอบว่า
V เท่ากับ12 เมตรต่อวินาทีค่ะ
ถูกต้องครับสุกันดาก็ครบแล้วนะครับ ถามหาอะไรครับ ถามหาอะไรข้อนี้
ถามหา S ครับ
ใครตอบครับ
จิรายุทธครับ
จิรายุทธถามหา S ระยะทางถูกต้องครับ U ใช่ไหมครับ ต่อไปนะครับผ่านก็คือ T นะครับ มีอัตราเร็วสุดท้ายนะครับเป็น 12 ก็คือ V ถามหา S นะครับ วิเคราะห์ออกมานะครับ ไปแล้วว่ารู้ U รู้ T รู้ V หา S สูตรไหนครับที่ ใช้
อ่ะใครจะตอบว่าสูตรใดครับ ที่มี
สูตรที่สองครับ
ใครตอบครับ
ตินครับ
ตินตอบว่าสูตรที่2ใช่ไหมครับ สูตรที่ 2ถูกต้องครับโอเค
ครับ
ตินเลขที่ 1นะครับ อ่ะ โอเคถูกต้องครับ
ใช้ได้นะครับจุดนะครับที่ใช้ได้ มีทั้ง S U V T คำตอบก็คือ สูตรที่ 2 นั่นเองครับ S เท่ากับ U บวก V ส่วน 2 คูณ T นะครับ
อ่ะข้อที่5ครับ ใครที่ยังไม่ตอบวิเคราะห์เลยครับ
A เท่ากับ
ใครที่
4 เมตรต่อวินาทีกำลังสองครับ
แจ้งชื่อก่อนครับ
นนทรครับ
นนทรครบแล้วครับ ตอบว่าอะไรนะฮะ
ครับ A เท่ากับ 4 เมตรต่อวินาทีกำลังสองครับ
โอเคครับ A เท่ากับ ถูกต้องนะฮะนนทรครบแล้วนะครับ
ครับ
ต่อไป
T เท่ากับ2ค่ะ
ครับ
แจ้งชื่อก่อนนะครับจะได้รู้
ภูวิสาค่ะ
ธีรยุทธ์ครับ
เดี๋ยวภูวิสา
T เท่ากับ2วินาทีค่ะ
โอเคภูวิสา t เท่ากับ2วินาทีถูกต้องครับ ง่ายๆครบแล้วภูวิสาครบแล้วใครตอบอีก ใครตอบแจ้งชื่อเลย
V เท่า เมตรต่อวินาทีค่ะ
แจ้งชื่อก่อนครับชื่ออะไรครับ
วรกูล
วรกุล วรกุลตอบว่า
V เท่ากับ20เมตรต่อวินาที
V ความเร็วสุดท้ายนะครับรู้แล้วเท่ากับ ข้อนี้นะครับรู้ A รู้ T รู้ V หาอะไรครับถามหาอะไรครับ
ระยะทางครับ จิรยุทธ์ครับ
จิรุตถามหาอะไรฮะคือตัวแปรอะไรครับตัวแปรอะไร
S ครับ
ถามหา S นะครับ เราก็มาวิเคราะห์ได้ดังนี้
เรามาดูตัวอย่างข้อที่ 5 นะครับ รถยนต์เคลื่อนที่ด้วยอัตราเร่ง 4 เมตรต่อวินาที เวลาผ่านไป 2 วินาที นะครับ อัตราเร็วสุดท้ายคือ v เท่ากับ 20 เมตรต่อวินาที หาระยะทางคือ s นั่นเองนะครับ เราก็มาวิเคราะห์นะครับ รู้อะไรบ้าง รู้ a นะครับ รู้ t รู้ v หา s อ่ะดูสิครับใช้สูตรไหนครับ
สราวุธครับ
สราวุธเดี๋ยวเช็คดูสราวุธก่อนนะครับ สราวุธโอเคตอบได้ครับชื่อว่า
ใช้สูตรที่ 4 s เท่ากับ vt ลบ1ส่วน2คูณ at ยกกำลังสองครับ
ถูกต้องครับสูตรนี้มี ใช้ได้นะครับสราวุธก็ครบแล้วนะครับ
สูตรนะครับที่ จะ ใช้ได้นะครับมีทั้ง A T V และ S ก็คือสูตรที่ 4 นั่นเองนะครับ S เท่ากับ VT ลบ1ส่วน2 AT ยกกำลัง2นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับข้อที่ 6 มาดูสิครับว่าเราจะใช้สูตรใดบ้าง
ข้อ 6 ข้อสุดท้ายนะฮะเหลือใครที่ยังไม่มีคะแนนบ้างนะครับตอบสิครับรู้อะไรบ้าง
ยุทธนาครับ
ยุทธนาตอบครับ
อัตราเร็วต้น30 เมตรต่อวินาทีครับ
โอเคถูกต้องหนึ่ง หนึ่งแล้วใครตอบอีก ใครจะตอบอีกครับ รู้อะไรอีกครับ ใครจะตอบอีกครับ
V เท่ากับ10เมตรต่อวินาทีค่ะ
ใครตอบครับ
ชนิตาค่ะ
ชนิตาตอบว่า v เท่ากับ10 เมตรถูกต้องครับ ใครจะตอบอีกครับ มีไหมมีไหม อีกหนึ่งตัวที่รู้ ไม่คุ้นนะครับคำว่าความหน่วงนะครับ ความหน่วงหมายถึงนะครับ ความเร่ง นะครับที่ติดลบนะครับ ความเร่งที่ติดลบก็คือหมายถึงความเร่งนั่นเองแต่เป็นความเร่ง ที่ติดลบที่ช้าลงนะครับ เพราะนั้น A จะเท่ากับลบ2เมตรต่อวินาทีนะครับรู้ A ที่เท่ากับลบ2นะครับความหน่วงเป็น2ความเร่งก็ติดลบนะครับ ตรงข้ามกับความเร่งนั่นเองความหน่วง นะครับเพราะนั้นเราก็จะรู้อยู่ นะครับ U เท่ากับ30 A เท่ากับลบ2นะครับ V เท่ากับ10ข้อนี้ถามหาอะไรครับ
S ค่ะ
ใครตอบ
ชนิตาค่ะ
ชนิตาโอเคชนิตาก็ครบ2นะครับ นะครับ วิเคราะห์กันนะครับรู้อะไรบ้างครับ รู้อัตราเร็วก็คือเริ่มต้นรู้ u นะครับรู้ u มีความหน่วงความหน่วงคืออะไรครับ ความหน่วงก็คือความเร่งที่ติดลบนั่นเองนะครับหรือความเร็วจะช้าลงเองครับคือความหน่วง เพราะนั้นนะครับ แสดงว่ารู้ a เท่ากับลบ2นะครับ อัตราเร็วเปลี่ยนไปก็คือ v สุดท้าย เท่ากับ10 เมตรต่อวินาที รถยนต์เคลื่อนที่ได้ระยะทางเท่าใด นะครับก็คือหา s นั่นเอง เราก็มาวิเคราะห์นะครับรู้ u เท่ากับ30 เมตรต่อวินาทีรู้ a เท่ากับลบ2นะครับคือความหน่วง นะครับลบ2เมตรต่อวินาที v เท่ากับ10หา s สูตรที่
ข้อสุดท้ายนะครับใช้สูตรใดครับ
อาริยาค่ะ
อาริยาตอบว่า
ใช้สูตรที่ห้า ใช้สูตรที่ห้าค่ะ
สูตรที่5ก็คือ
v ยกกำลังสองเท่ากับ u ยกกำลังสองบวก2 as ค่ะ
โอเคอาริยาสนอกถูกต้องครับ
ที่ใช้ได้คือสูตรไหนครับ ก็คือสูตรที่ 5 นั่นเองครับก็คือ v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก 2as นะครับ ก็ ขอให้ทุกคนนั้นได้ฝึกการวิเคราะห์นะครับการวาดรูป วิเคราะห์ว่าเรารู้ตัวแปรอะไรบ้างนะครับแล้วเลือกใช้สูตรให้ถูกต้องนะครับในเรื่องนี้นะครับ สำหรับ ครั้งต่อไปนะครับเราก็จะมาเรียน การใช้นะครับหาคำตอบนะครับ วิเคราะห์แล้วก็หาคำตอบนะครับสุดท้ายนะครับ เพราะนั้นก็ขอให้เรียนไปทบทวน วิธีการฝึก นะครับวิเคราะห์โจทย์นะครับ วันนี้ก็ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
ในวันพรุ่งนี้นะครับจะเป็นการทำโจทย์นะครับเพราะนั้นให้นักเรียนไปฝึกวิเคราะห์ไว้นะครับแล้วก็ท่อง
อาจารย์ลืมเปิดไมค์ครับ
ให้นักเรียนนะครับไปทบทวนท่องสูตรนะครับใครที่ยังไม่ท่องก็ท่องให้มันได้นะครับพรุ่งนี้ มันก็จะเป็นการทำโจทย์นะครับที่ ไม่ได้บอกสูตรนะครับพวกเราต้องท่องเองนะครับใครที่วิเคราะห์ได้ทำโจทย์หาคำตอบได้นะครับมีคะแนน ให้นะครับพรุ่งนี้ นะฮะ สำหรับวันนี้นะครับก็ จดนะครับ โน้ตย่อนะครับสรุปสั้นๆ ครับไม่เกินในหน้ากระดาษเหมือนเดิมนะครับเพื่อจะได้มีความรู้นะครับ ไว้อ่านด้วยนะครับแล้วก็ พวกเราก็ศึกษาวิดีโอย้อนหลังนะครับทั้งท่องสูตรแล้วก็การวิเคราะห์นะครับ ซึ่งเป็นความรู้พื้นฐานในการเรียนครั้งต่อไป นะครับ อ้าวมีใครยังไม่เช็คชื่ออีกครับ อ้าวให้โอกาสเช็คชื่อก่อนครับ
เลขที่สี่ค่ะ
รันค่ะ
เลขที่4จันยากร
เลขที่34ค่ะ
ชื่อด้วยครับ
จิราพรบุญนอกค่ะ
จิราพร <coughs> ใครยังไม่เช็คอีกครับ
เลขที่3ครับ
คุณครูคะเช็คไทยชนกหรือยังคะ
หาไทยชนก เช็คแล้วครับตอบคำถามมาแล้วเช็คให้แล้วครับ
ตอบคำถามคือเช็คเลยใช่ไหมครับ
รุจิรัตน์ค่ะ
รุจิรัตน์เลขที่เท่าไหร่ครับ
8ค่ะ
โอเคทีละคน
ครูครับกฤษณะ
อะไรฮะ
กฤษณพงศ์ครับ
กฤษณพงษ์เลขที่
40ครับ
กฤษณพงษ์เลขที่40โอเคครับ เหลือใคร
ศศิวรรณค่ะ
สวัสดิ์ครับ
อัศวรรณบอกเลขที่ด้วยครับ
41ค่ะ
จักรวรรดิครับ21
จักรวรรดิ21นะครับโอเคครับ หมดเลยอ่ะหมดแล้วนะ โอเค
กี่วันหรือยังคะ
ฮะ
กี่วันค่ะ
เลขที่เท่าไหร่ครับ
11ค่ะ
เลขที่11
11ค่ะ
ฮะ
41ค่ะ
11นะ ชื่ออะไรครับ
11ค่ะ
สุภัตตาเหรอ
สัญญาณเธอไม่ค่อยดีอ่ะเพื่อน
บอกให้เพื่อนด้วยก็ได้ครับชื่ออะไรนะ
ศศิวรรณใช่ไหม
ไม่ใช่ชื่อ อ๋อสศิวรรณ สศิวรรณ หาชื่อยังไม่เจอ11ใช่ไหมฮะ
ใหม่ค่ะ
มาใหม่อ๋อ สศิวรรณถ้างั้นมาใหม่ พิมพ์ชื่อลงในแชทด้วยนะครับ ชื่อนามสกุลนะครับเลขประจำตัวอะไรนะครับเพราะว่าใบเขาคงไม่มีรายชื่อคนที่มาใหม่นะครับพิมพ์ลงไปด้วยนะครับ กูจะได้เขียน จะได้พิมพ์ไปใหม่นะครับ โอเค หมดแล้วเนาะครับคนที่มาใหม่ก็พิมพ์ชื่อไปนะครับจะได้ เขียนชื่อถูกนะครับ อ่ะ โอเคถ้าไม่มีแล้ววันนี้ครับก็ไปทบทวนนะครับ ความรู้เดิมนะครับต่างๆจะเป็นเรื่องต่างๆเรื่องเก่าก่อนนะครับเพราะมันต้องได้ใช้ต่อเนื่องกันไปนะครับ ถ้าไม่มีแล้ววันนี้ก็ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครูคะ
ครับ
ครูคะ
ใครยังไม่เช็ค
นันทิดาปัญญาเมาลานะคะ ไปเผาศพญาติ
อ๋อนันทิดาปัญญาเมาเนาะโอเคครับ ครับ
ธิดารัตน์ก็ลานะคะ
ธิดารัตน์โอเคครับ โอเคครับ